Oh my god ไม่ธรรมดาจริงๆ สามารถคว้าคิวทองของแปดซุปตาต่างช่องอย่างสาวชมพู่ สาวมิน สาวคิมเบอร์รี่ สาวยาย่า สาวใหม่ หนุ่มพอช หนุ่มหมาก และหนุ่มเจมส์จิรายุ มารวมตัวกันเป็นแบบขึ้นปกนิตยสารอุ๊ปส์ฉบับครบรอบ เก้า ปีในวันเดียวกัน ซึ่งในระหว่างที่สาวใหม่ดาวิกาถ่ายอยู่นั้น ก็มีข่าวกระจายออกมาว่าเอสุภชัย อดีตผู้จัดการสาวใหม่ ได้ไกล่เกลี่ยเรื่องคดีความที่ฟ้องร้องกันสำเร็จแล้วทำเอาสื่องงกันทั่ว เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีทีท่าจะยอมความกันเลย ซึ่งในบ่ายวันนี้สาวใหม่ได้เดินทางมายังศาลมีนบุรี พร้อมเปิดใจว่าได้ไกล่เกลี่ยกับอดีตผู้จัดการเอสุภชัยลงตัวแล้ว และพี่เอก็ได้ถอนฟ้องสาวใหม่ในคดีละเมิดสิทธิสัญญาเรียกค่าเสียหายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีความเห็นที่ลงตัวกัน เดี๋ยวเรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ
อ่าน้องใหม่คะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็ไกล่เกลี่ยกันผลออกมาเป็นในทางที่ดีค่ะก็อยากให้ทุกคนยินดีด้วยค่ะกับเรื่องนี้
ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพี่เออะค่ะ
เหมือนเดิมนะคะ
อือฮึเมื่อกี้ที่โทรไปเมื่อกี้ที่โทรไปกับพี่เอเนี่ยได้ขอโทษพี่เอเป็นการส่วนตัวด้วยไหมคะ
ก็เราก็คุยกันปกติค่ะก็มีนัดเอ่อทางพี่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวเราเจอกันนัดทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ปกติ
เจอกันได้ใช่ไหมคะ
เจอกันได้ค่ะ
ส่วนคู่จิ้นในจอที่มีข่าวจิ้นทะลุจออย่างหนุ่มหมากสาวคิม ก็ขอเคลียร์คู่กันชัดๆ ครั้งแรก หลังสาวคิมประกาศห่างแฟนหนุ่มเจษณัฐพงศ์
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็คือเราก็คือพี่น้องกันครับเออก็ก็ไม่ไม่ได้มีเรื่องมือที่สามอะไรแบบนั้น
ไม่อยากให้เอามาโยงอะค่ะกับเรื่องนี้เรื่องของคิมก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคิมอะค่ะ
อืม
เขามีข่าวแซวๆว่าเออดิวอริสราตัวจริง เราตัวหลอก
อ๋อตายตาย
โอ้ตายตายตาย
เป็นดิวเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้เปล่า
ครับผมใช่ด้วยด้วยครับผมก็ไม่จริงๆแล้วผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ
ทำเอาสตูดิโอดาวกระจายคึกคืนขึ้นมาทันทีมาซุปตาสายฟ้าแลบเจมส์จิรายุมาบุก เอ้ย มาร่วมอัดรายการกับพิธีกรคนสวยของเรา น้องมิ้งยูมิโกะ งานเนี้ยทำเอาสาวมิ้งของเราออกอาการยิ้มแก้มปริเลยล่ะค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วก็เจอเหยี่ยวข่าวไปเยี่ยมที่กองไปเยี่ยมนู่นนี่เยอะมาก
อ่า
วันนี้ก็เลยมาบุก
เราก็มาเยี่ยมบ้าง
ที่ดาวกระจายแทนเลย
โอ้มาเป็นมาเป็นพิธีกรคู่กันเลยนะคะ มิงตื่นเต้นมากเลยค่ะ พี่พี่เจนรู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมควรจะตื่นเต้นนะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกด้วยสนุกดีครับ
ยังไงก็แฟนๆ ก็ติดตามกันนะคะ ทั้งรายการสามแซ่บแล้วก็รายการดาวกระจายของเราวันพฤหัสนี้ค่ะสองทุ่มสิบห้า